อง สาม
สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอนักสตรีนิยม มาชา พี จอห์นสันค่ะ ชีวิตในวัยเด็กของมาชา พี จอห์นสันนะคะ มาชา พี จอห์นสันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และหลัง และหลังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คือภูมิหลังและค่านิยมของครอบครัว เส้นทางการค้นพบตนเองของมาชา พี จอห์นสันนะคะ เธอมีความสนใจในเสื้อผ้าผู้หญิง มีความพยายามในการเป็นชาย มีการเผชิญหน้ากับการวิจารณ์ มีการรับความกดดันจากสังคม มีการตัดสินใจย้ายไปอยู่นิวยอร์กค่ะ และมีการยอมรับของแม่ บทบาทของมาชา พี จอห์นสันนะคะ กุญแจที่หนึ่ง กุญแจสีน้ำเงินนะคะ การจลาจลสโตนวอลแทนบทบาทสำคัญของมาชาในเหตุการณ์ที่เริ่มการเคลื่อนไหวสิทธิในการ ในการเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ค่ะ กุญแจที่สอง สีแดงนะคะ การสนับสนุนคนข้ามเพศ เน้นความพยายามของเธอในการสนับสนุนคนข้ามเพศและเยาวชนคนไร้บ้านค่ะ กุญแจที่สาม กุญแจสีเขียว การเคลื่อนไหวด้านเอดส์สะท้อนถึงการมีส่วนร่วมของเธอในกลุ่ม แอคอัพ เพื่อเข้าถึงการรักษาโรคเอดส์ค่ะ ผลกระทบเชิงบวกของมาชา พี จอห์นสัน หนึ่ง สตรีนิยมที่ครอบคลุมทุกเพศ สอง สตรีนิยมข้ามเพศ สาม ความขัดแย้งกับสตรีนิยมกระแสหลัก สี่ การสนับสนุน แอล จี บี ที คิว พลัส ห้า การช่วยเหลือเยาวชนไร้บ้าน หก การเคลื่อนไหวเรื่องโรคเอดส์ค่ะ ผลกระทบเชิงลบของมาชา พี จอห์นสันนะคะ หนึ่ง การกีดกันทางสังคม สอง การไม่ยอมรับจากเฟมินิสต์ สาม การไม่ยอมรับจาก แอล จี บี ที คิว พลัส สี่ ความยากลำบากทางเศรษฐกิจและสุขภาพ ห้า ความยากจนและไร้บ้าน หก ปัญหาสุขภาพจิต เจ็ด การใช้กฎหมายต่อต้านการแต่งกาย แปด การจับกุมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เก้า ปัญหาทางกฎหมายและความรุนแรง สิบ ความรุนแรงต่อคนข้ามเพศ สิบเอ็ด การเสียชีวิตที่ไม่ชัดเจน และ สิบสอง ความรุนแรงและการเสียชีวิตที่ไม่ชัดเจนค่ะ บทสรุปของมาชา พี จอห์นสันนะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ จะเป็นรูปที่แสดงให้ถึงถึงการเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ รูปที่สองก็คือจะแสดงให้เห็นว่าเป็นสตรีสตรีนิยม และรูปที่สามจะแสดงให้เห็นถึงผลกระทบค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ